ไม่สูงครับพี่น้องไทย
ไม่ซุงค่ะพี่น้องเขาผู้ปันแห้งช่องน้องแป้งกิ้งตุงคานะบเลียวก็ค่ะเขากำลังไปออกจาก
จาก
วิ่งตาคีเล็กค่ะนี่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 
มันหางะคือภาพอย่างแคบนี่
แผลบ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  เอ่ออย่างนั้นนะนะเอ่อแวะคำถูท่าคลิกนะครับ ก็ตอนนี้ไม่ใช่สายการบินค่ะสายรถทัวร์ <laughs> ตอนนี้
รับ รับลูกค้าก่อนนะ
เอาเหรอ เราจะบอกก่อนเลยว่าเราเกือบตกรถ
ใช่
รู้ไหมคือจะบอกเลยว่าความรู้สึกตอนนี้นะคือน้องเป้งใช่ไหมมามาคุยงานมาคุยงานแล้วก็มาคุยงานกับพี่เขา แล้วพี่เขาก็มาส่งเราแต่เราดันอยากจะได้อะไร
อยากได้อะไร กระทะ
กระทะเราใช้เวลาเข้าไปในแมคโครสิบนาที
อ่า
เราก็เลยเสียเวลาตรงนั้นไปสิบนาที แล้วก็รู้ใช่ไหมคะประเทศไทยอ่ะคือมันต้องมีรถเยอะอยู่แล้วอ่ะเออ
อืม
พอเรามาถึงที่ด่านปุ๊บ เราก็ไม่รอแล้วพี่นนท์จะเอาของมาให้ฉัน
เออ
ฉันก็ไม่รอเอาแล้วฉันวิ่งออกมาแล้วฉันก็ไม่รอเธอด้วย
เออ
ฉันรู้ว่าถ้าฉันรอดจากหลานแล้วฉันก็ต้องสามารถมาโทรฝั่งนี้แล้วฉันไปก่อนแล้วสามารถให้คนรถเนี่ย
อืม ใช่ใช่ใช่
รอเธอได้อีกอย่างนั้นไงฉันต้องเอาตัวรอดไปก่อนไงแล้วฉันก็ค่อยรอเธอทีหลังอย่างเงี้ย
อืม เออ อ่า
เออพอมาถึงปุ๊บ
ไป
เหลือเราสองคนสุดท้าย
ใช่
ฉันเคยพายน้องเกือบตกเครื่องบินมาก่อนแล้วครั้งหนึ่ง
ดีดีที่ดีนะฉันนี่วิ่งไปเข้าห้องน้ำอีก
เออ
พี่น้องไต
อะไรนะ ไป คือมันพลังทะเลแบบนี้แหละคือแบบชีวิตจริงของแท้ถ้ามันไม่ได้ลุ้นอะไรอ่ะมันจะ
เออ
มันจะไม่สนุกอ่ะเอาง่ายๆมันจะไม่สนุกอ่ะนะคะถ้าแบบเราแบบได้ลุ้นอะไร
ใช่ ก็รู้
ทำให้ชีวิตมันตื่นเต้นเนี่ยอันนั้นแหละคือ คุ้มแล้วอะ
อืม
<laughs> ว่าไปก็คุ้มแล้วจริงๆตอนนี้นะคะจะบอกทุกคนว่าเราออกจากท่าขี้เหล็ก เพื่อที่จะไปลงเมืองพะยากเราเปลี่ยนแผนค่ะเราไม่เล็กกลับบ้านแล้วนะคะ
ใช่
เราจะต่อรถไปที่เมืองยองนะคะทุกคนก็เป็นกำลังใจทริปนี้ด้วยนะคะจะได้เห็นประเพณีอะไรที่เมืองยองเราจะ จริงๆเนี่ยในใจน้องแป้งนะคะกะว่ามาแม่สายวันนี้แล้วก็ไปนอนเชียงตุงคืนหนึ่งและพรุ่งนี้จะเอารถส่วนตัวมา
อืม
กะไว้แบบนั้นแต่ว่าแผนมันกระทันหันเซอร์ไพรส์ไงฟุ้งอย่างเงี้ย เราก็เลยต้องตามแผนการเลยมีแนวทางยังไงเราก็ต้องคิดออกมาว่า ยังไงเราก็ต้องไปรอดอย่างเนี้ย
อ่า
เพราะเพราะฉะนั้นมันมีทางอยู่แล้วมันมีเส้นทางเลือกเรื่องแหละทุกเส้นทางแหละเราก็จะจะไปลงที่เมืองพะยาก และหลังจากนั้นเราก็จะต่อรถไปที่เมืองยอง <laughs> มีผู้โดยสารของเราเต็มเลย ขออนุญาตถ่ายนะคะ อันนี้เรานั่งรถสายซวยยีกัง
ได้นั่งที่หนึ่งที่สองด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพราะว่าเราซื้อเราซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อวานใช่ปะ
อารมณ์ ใช่
เกือบตกเนี่ยแหละ โทรแถมโทรสายสัญญาณไทยเข้าอีกนะทุลังทุเลมากไม่ได้ถ่ายเลยแถมรถประเทศ เออรถในท่าขี้เหล็กอะติดยิ่งกว่าประเทศไทยอีกทุกคน
ใช่แล้ว
ไอ้จริงๆเราออกมาจากนู่นนะกะเวลาไว้อะโอเคแล้วแหละแต่ไอ้ที่เราข้ามมาฝั่งท่าขี้เหล็กเนี่ยติดยิ่งกว่าประเทศไทยอะ ดีที่เรานั่งแท็กซี่มาคนละหกสิบบาทเลยนะไม่ต้องต่อแล้วจริงๆต่อได้นะ
เออหกสิบบาท
จริงๆนั่งสี่สิบก็ได้แล้ว
เออ
<laughs> ไม่ต้องต่อแล้วยังไงเขาก็แซงให้เราอะแซงซุ้มซุ้ม โอเคก็คือเหลือเราสุดท้าย นั่งสายนี้ดู นั่งหน้าเลยสองคน นะคะเจอกันที่เมืองพะยากนะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้บอกคุณลุงเลยว่าเราจะต้องลงที่เมืองพะยาก เพราะเราซื้อตั๋วไปถึงที่เชียงตุงใช่ปะอ่าตั๋วนี้ก็ราคาเนี่ยเท่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นกว่าเท่าไหร่นะหนึ่งหมื่นห้าร้อยปะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันชาติเองอ่ะเราพ่อเราซื้อสองคน
สองหมื่นสองพันสองหมื่นหนึ่งพัน
ใช่ เออสองหมื่นหนึ่งพันไง
ค่ะก็เดี๋ยวเราจะต้องไปละ ความเหนื่อยมันหายไปไหนหมดแล้วไม่รู้ตอนนี้ได้นั่งรถอะ
เย็นเจี๊ยบได้นั่งข้างหน้าด้วยนะ
ใช่ ไป
พี่น้องไทย
ไปได้อยู่ไหม เออ ยางรั่วนี่เราจะต้องทันเขาอีกไหมเนี่ยดู
เขามีอะไรเป็นไว้
เขามีอะไรอยู่ใช่ไหม แต่อะไรของเขามันจะเป็นยังไง รั่วไหม รั่วจริงไหม อืม แต่ยาเลยาแม่พี่แม่วะ
เละอะมันเลย
เป็นยางก่อนวะถึงได้ไม่รู้สิ อืมทำไงต่อ ยางรั่วตามทาง นี่เรา การเดินทางเราต้อง พี่น้องไป ไปดิช่วยก่อน ช่วยช่วยกันนะครับ อ่าผู้โดยสารก็รอลงแบบสุดอากาศได้ ช่วยกันได้ช่วยนะครับ อุ๊ยอุ๊ยน้ำน้ำน้ำอ่ะประสบการณ์เอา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 ยางรั่วเฮ้ยฉันอยากกินนะเนี่ยเธอเอาให้ฉันหน่อยดิมา
ครบรอบครบรอบในหนึ่งร้อยปี
ไม่หิวอยู่เดียวหนึ่งร้อยปีอะไรหิวพอดีเลยถ่ายฝั่งนี้มาก้อนเนี่ยมันเลยกินถึงหนาวแน่แน่อ่า
ข้างในอ่ะคนข้างเหมือนทับใบอ่ะ
มานั่งเนี่ยหิวข้าวพอดีไปหากินผลไม้ในป่ากันอ๋อหมักกว้างเหรอผลไม้ป่าเราต้องรู้จักนะคะทุกคนเวลาเราแบบเดินทางเจอเหตุการณ์อะไรต่างๆเนี่ย
ถ้ารู้จักก็กินได้ถ้าไม่รู้จักก็คิดว่ามันเป็นเอ้ยผลไม้อะไรเนี่ยสาเหตุที่รถยางรั่วเพราะว่า
อะไรร้อนเกิน
ถนนนี่มันร้อนใช่
อืม
ถ้าออกตอนเช้าไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าแดดยังไม่ค่อยร้อนเลย
อืมมาหากินยังเมื่อ
ไปไปดูขับ
ไปดูอีกเหรอ
รอบหน้ารอบนี้
ฉันเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้สองครั้งละเวลาฉันนั่งรถโดยสารเนี่ย
ครั้งนี้ครั้งครั้งใหญ่
สองครั้งแล้วฉันนี่โอ้ตรงข้างหน้าก็ใส่ได้ด้วยหรอของนั้นอ๋อใส่อะไรมันล้อล้อพี่น้องไปก็ช่วยไปเหตุการณ์แบบนี้เราไม่ว่ากันนะครับทุกคนอัลโหลกี่คนเนี่ยสี่ก็มันล่อยางห่วยนึงนี่มันล่อสังเกตจะได้กล้าอ่อนก็ไปจะได้กล้าหลงเอ้ยน้ำน้ำน้ำล้อมันจะใหญ่กว่าคนเนอะ ต้องช่วยกันนะคะ ครึ่งชั่วโมงค่ะใช้เวลา เอามาได้ไง มาได้ไงมาไงไปไงเนี่ย ตะกี้ยังอยู่รถทัวร์ไอ้รถอันนั้นยัง ยางรั่วอยู่เลย กินในรถแบบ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 แล้วเรา
ก็ต้อง
เดี๋ยวเซอร์ไพรส์ทุกคนนะคะ
ซอยเนี่ย
ก็เราเรานะคะ มาถึงเมืองเพียกแล้วก็มากินข้าวซอยสักชามหนึ่งเพราะว่าหิวมากเลยวันตั้งแต่เช้าเราอะเนาะ รีบออกจากนู่นแบบพลัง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 
คนนั้นมีพลังหนัก
นะพอเรามาถึงเราก็หิวมากแล้วก็เราก็สวยนี่มาอีกแล้วก็เรากำลังจะเดินทางต่อนะคะเรามาเปลี่ยนรถนะจ๊ะนี่เลย โอ้โหดูตรงนี้ตัว S เลยนะเนี่ย ตัว S เลย เออทำเพียดร้านจะไหนแค่นี้ ใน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 เมืองยองไหนถึงแล้วจ้า
อ๋อ
เมืองยองจ้า
โอ้ถึงแล้วเมืองยอง
โอ้
โอ
อ๋อ
เดียน่ะนะ
้
โอ้ในในในข้าก็ไม่กันเด้อ
อะไรวะเนี่ย
ข้าก็มาเด้อ เอ้ย
ลอยลอยกระถ่ายเก้า
ริ้วกันริ้ว
มือข้ามาถึงค่ะมือข้ามาถึง เอา
รอยค่ะเมืองยองฮะ
เมืองยองอยู่อ่ะ สองชั่วโมงครึ่งเนาะเขามาถึงเท่าไหร่
เอ้า
อืม
มึงมึงย่างไงเจ๊วะ
เอ้ยไม่ใช่สิ
ยองอ่ะ
มันยองเออ
อ๋อเออไหนไหน
Y W ไอ้ไม่ใช่อันย่างนั่นเป็น Y W A N
พอลอยๆกิโล
นี่ Y
เพราะว่าผมเมาเนี่ยนะตีตั้งกล้วยที่นั่นเมาอ่ะ
A เจเนาะ กล้วยแห้งน่ะเนี่ย
อืม
ทางโค้งแบบไส้หมูอ่ะ คิดดูก็แล้วกันเธอเคยเห็นไส้นอนหมูไหม
อ๋อ
ไส้หนุ่มๆมันนั่นน่ะเนาะ
อยู่เกี่ยวอ่ะ
ดีนะเป็นไส้อะถ้าเป็น
ไป
อ่ะ
เนื้อจะอร่อยกว่า
<laughs> ไม่ว่ากันไปเดี๋ยวบอกนะฉันซื้อหม้อหมูกระทะอยู่ค่ะดีฉันจะบอกความรู้สึกก่อนตอนตอนนั้น
หมูกระทะ
อ๋อห้ามลงอย่าถ่ายพุงนะ
ตอน น้องมึงฟังฟังฉันก่อนดู
มันทำทำได้
อืม
ขามาก่อนนี่ต้องไปแต่ฟังฉันก่อนเธอรู้ไหมเราสองคนอะหิว
อ่า ใช่
แล้วเรานั่งรถอยู่แล้วเราเอาเอาไอ้หม้อที่เราซื้อมาเนี่ยไว้ข้างบน
อืม
เอาไว้ข้างล่างแต่ว่ามันสะท้อนขึ้นไปกระทั่งบนมันมีกระจก
อ่า อ่า
แล้วก็เราจินตนาการเนี่ยโอ้ยนั่นมีกุ้ง
มีกุ้งมีเนื้อู
แล้วมีป
เออ
หิวทั้งหิวนะหายไปหมด ถ้าคราวหน้าถ้าใครหิวแล้วต้องจินตนาการแบบนั้นอ๋อฉันได้กินแล้วแบบว่าเหมือนขึ้นสวรรค์อ่ะ
โอ้มันมันมืดเลยอะ
อืมไม่
ก็ไปเถอะเราถึงเมืองยองแล้วเนี่ย
มืดเลย โอเคตอนนี้ไม่เห็น
ไม่ได้บอกว่าเอาอ่ะ
อ้าวพี่
อะไรอ่ะ
ดีมึงอยู่อุ้ยมึงอยู่อีกกี่กิโลนั่นน่ะ
ไม่ทันโอ้ย
ไม่ได้บอกว่าที่ไหนกันอ่ะ
ไอ้เป็นแต่บอกว่าให้ที่ไหน
อ่าได้แต่บอกว่าโอ้
โอ้
โอ้ ไพ่เปิดไพ่วะ
โอ้
อุ้ย
เออ
ทุกคนตกใจเลยว่าใครเปิดไฟ
ว้าว
ไป อ่าตอนนี้
มันเป็น
ภารกิจของเรา
นี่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 
ถึงแล้วจุดหมายปลายทางของเรานี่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 ทางขึ้นพระธาตุตุ้ยตุ้ย
เดี๋ยว
นี่นะหมูพระธาตุสังเกตมั้ง น้องคิดว่า อันนี้
ဟမ်
ยังอ่ะ
ကျင်းတုံမရောက်လားမရောက်ဆိုမရတက်တက်လားဘယ်လောက်လဲ
โอ้อากาศบรรยากาศที่เมืองยองนะจ๊ะ
เป็นเหล้าเลยเนี่ยก็จบข่าว
นี่ มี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 ร้านแบบไฟแบบ
มันมีสนุกเกอร์แล้วนะเนี่ย
ตืดตืดตืดอ้าวเพิ่งจะกี่โมงนี่ห้าโมงแล้วเปิดไฟแล้วเหรอ โอเค
ต้องเรียกลูกค้าไว้ก่อน
ฝากติดตามผลงานต่อไปด้วยนะจ๊ะ บอกให้ เอฟ ซี ติดตามก่อน
ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องไต้หน่อยนะครับความรู้สึกตอนนี้คือ
ครับ
หนาวครับ
ลุ้นว่าฉันจะถึงไหม
วิ่งวิ่งขึ้นรถ
วิ่งขึ้นรถเลยตอนนั้น
ใช่ ย้อนยุคคลิปก็ได้
ยังไม่หาย ยันอยู่มันไม่มีคลิปอดีตตอนที่วิ่งไอ้วิ่งแท็กซี่นั่นน่ะแซงแซงแซงมาทุกคันเลย
อันที่เจ้าตมเจ้าอะไรนั่นน่ะที่อยู่หน้าด่านน่ะวิ่งโอ้บักขานี่วิ่งทำไมเนาะ
ไม่ โอ้ เขาก็จะด่าแบบนั้นแหละ
ใช่ความในใจเขา
เออเราถึงแล้วนี่นี่นี่บ้านเรือนเริ่มจะเข้าเมืองแล้วนะทุกคนโอ้ยความเจริญเข้าแล้วนี่คิดว่าบ้านจัดสรรนะนี่นี่นี่ทรงแบบใหม่แล้วโอ้นี่ซันซอบ้านไม้ฉันเอง
โอ้มันยอมก็มีเรื่องได้
ทอลจี ถึงแล้วเนี่ยถึงที่สะพานแล้วเย้ทุกคนเราถึงแล้วนะคะแต่ว่าเราจะไปพักไหนยังไงเนี่ยต้องติดตามชมนะครับ เฮ้ยในรอบปีที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเราถึงเมืองยองเนี่ย
อันนี้วิ่งเหรอนี่เนาะ
อ่าสำหรับ อี พี นี้ก็เป็นการที่เราเดินทางมาจาก ท่าขี้เหล็กสู่เมืองเพียบเข้าสู่เมืองยองแต่ว่ายังไม่ทะลุเมืองยุนะ ใจจริงนะวิวไปที่นู่นแล้วเมืองยุ เมืองยุยังก็เข้ากับเมืองล่างอะไรน่ะเนาะ เออได้นี่นะไม่ฉันพูดคนเดียวนี่นะ ใช่ใช่ใช่มีโอกาสจะพา เอฟ ซี ไปวีร้านเยอะนะเนี่ยร้านค้าเยอะนะทุกคนดูสิ วิวิทำไมแบบบ้านเรือนแบบว่าเจริญมากๆแล้วอ่ะเมื่อห้าปีที่แล้วอ่ะ
โอ้ถือว่าเจริญนะเนี่ยเนาะ
ถนนก็ดีมากๆ
เจริญ เจอสาว
อ๋อ เอามาเลย
เข้าไปในคลิปแล้วเข้าไปในคลิปแล้ว
สาว อันนี้เนี่ยบ้านนี้ยังสวยมากอยู่เลยที่มันเป็นแนวคลาสสิกอย่างเงี้ยทุกคน
นี่เจอแล้ว
นะคะก็ฝากบรรยากาศเอาไว้ในคลิปนี้นะคะ
อืมมีร้านแบบนี้เยอะนะ
อุ้ยถึงแล้ว น้ำเช้าว่ะอันนี้นี่นี่นี่เป็นน้ำย้องนี่น้ำย้องนี่
เจอเจอไปกันที่ไหน
ไหนไหนใครมองเห็นสาวเจอหรือยัง ฝาก เอฟ ซี หน่อย ฝากให้เอฟซีสักคนดิ
เจอแล้วคนนี้
ดีใจก็ตามมานะแม่
เออ มันจะมีร้านเออตรงนี้มันจะเป็นตลาดเย็นแล้วมันจะมีร้านข้าวปุ้นนั่นน่ะ
อ๋อเข้าในแล้วดูดูรถดิ คุยดีดี
ดูวันนั้นสวย
อ๋อนี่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 สาวสาวสาว
ถ้าแบบว่ามุมไกลๆเนาะเราเราส่องไปกล้องอ่ะถ่ายได้
เออ
สวยมากเลย
ไอ้กูไว้โทนั่นนะ
โอ้ แบบว่ามัน อันนี้มากๆเลยอ่ะ เมืองยองอาซินมินหอแต่อันนี้น่าจะเป็นโรงแรมที่พักนะครับ นี่นี่ร้านอาหารก็มีอ๋อเมืองยองนี่จะอูเมืองยองเออไม่สุงคากำยองนี่มาเจอบิพิจะ สวัสดีกันนะเนาะเสียงเสียงเขาก็สวัสดีนะกันนะเนาะอันนี้ก็เป็นมหา อะไรนะพระธาตุเอ้ย
ไอ้
ไม่ทันอ่านละ นี่จะเป็นวัด ที่เราเจอวัดแรกในกลางเวียงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาที่พักดูว่ายังไงต้องมาติดตามกัน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ขอล่ำลาเอาไว้เพียงแค่เท่านี้ก่อนอ่ะบ๊ายบาย เอฟ ซี สวัสดีค่ะ เอฟซี
โอ้
โอ้โห
นี่นี่นี่บอกได้ได้ไหม
แม่ไม่นะเราเล่นเกมเนี่ยเอานะ โอ้ย ได้ยินไปแล้ว